ก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นความหวังของเขาอะค่ะ เขาตั้งใจที่จะมาเรียนทันตะมอโดยเฉพาะเลย ก็คือเป็นความตั้งใจของเขาจริงๆอะค่ะ
ภาคภูมิใจที่เขาเขามีความฝันว่าอยากเป็นทันตแพทย์มานาน
ก็ยินดีกับเขาที่เขาได้คณะดังที่เขาตั้งใจไว้
คล้ายๆว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ การมาเรียนที่มหาลัยที่ ตั้งใจ อยากจะให้น้องมาเรียนตั้งนานแล้ว
ดีใจนะคะที่ลูกสาวสอบ คณะทันตะได้
ได้ข่าวว่ามีเคสยากเยอะ ค่ะ ก็เลยคิดว่าเขาจะได้พัฒนาศักยภาพเขาเต็มที่
ปีที่แล้วได้มาเข้าร่วมกิจกรรม พี เอส ยู Dental Student Summer
ทางคณะจัดกิจกรรมเลยสนใจเข้ามา กิจกรรม Summer Dent ครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆที่จะทำค่ายอะไรในปีที่แล้วที่หนูได้มาเข้าก็ทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้หนูของแบบเอ่ออยากเข้าคณะนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องเล่าก่อนว่าจริงๆตอนเด็กๆหนูเคยรักษาที่นี่มานานแล้วอะค่ะก็ได้เจอกับทันตแพทย์การรักษาของโรงพยาบาลที่นี่ก็รู้สึก เออเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเข้าที่นี่อะค่ะ
อยากรู้ว่าเขาทำงานกันยังไงมีแบบมีวิธีการทำงานยังไงกันบ้าง
ความรักในงานทำฟันอยู่แล้ว อยากจัดฟันคนไข้
<laughs>
ชอบไลฟ์สไตล์ของ ทันตแพทย์ครับก็คืออยากเป็นทันตแพทย์อยู่แล้วครับแล้วก็ชอบเรียนพวกแบบวิชาเกี่ยวกับทางการแพทย์ด้วยครับ มอเปิดมานานครับก็มีน่าจะมีพวกเครื่องมืออะไรที่มันเพียบพร้อมนะครับ
เป็นคณะทันตแพทย์ของภาคใต้ที่แบบดีมากๆค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะฮะและขอต้อนรับน้องๆนักศึกษารุ่นที่ สี่สิบสอง ทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆจะเรียนอย่างมีความสุขตลอดระยะเวลา หก ปี ขอให้ทุกคนนะฮะประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วก็อีก หก ปีก็จะได้เป็นทันตแพทย์ที่ดีรับใช้สังคมในอนาคต
ขอให้ทุกท่านตั้งใจเรียนให้มีประสบความสำเร็จ
ดีใจค่ะที่สอบติดในวันนี้แล้วก็ได้มาปฐมนิเทศในวันนี้ มีความฝันอยากเป็นทันตะมานานของที่นี่ด้วยค่ะ
ก็เป็นความตั้งใจก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ได้ที่ได้เรียนที่นี่ค่ะค่ะหนูก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
มาจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยครับ
วิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูลค่ะ
โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยจังหวัดภูเก็ตค่ะ
โรงเรียนเตรียมอุดม
สุขลาวิทยาลัยครับ